มาดามยันต์เกราะเพชร ประพันธ์โดย คนแซ่หว่อง บทที่ 4 สายมากแล้ว เหมือนฝันเดินออกมาจากวัด ภายหลังได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้น ที่พักพิงเมื่อคืน อาหารมื้อแรกของวันนี้ เหมือนฝันยังมีเงินติดตัวเล็กๆน้อยๆ แต่มันแทบจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมาย ในเมืองที่ข้าวของแพงระยับ เธอจะต้องรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เพื่อที่ว่าจะสามารถเข้าไปเอาทรัพย์สินของไม้ในตู้เซฟของธนาคารออกมา แล้วเธอจะได้ไปจากที่นี่เสียที ตอนนี้เหมือนฝันรู้ดีว่าพวกมันมีอยู่ทั่วทั้งเมือง ทั้งคนไทยและต่างชาติ เพียงแต่เธอปรากฏตัวเท่านั้น จะมีคนส่งข่าวถึงวิกเตอร์ หรือไม่ก็อาคมอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องทำอะไรมาก หญิงสาวเดินไปตามถนนในเมืองในช่วงเวลากลางวัน ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ค่อนข้างเงียบเหงาเสียด้วยซ้ำ แตกต่างจากในช่วงราตรีที่ผ่านมา เหมือนฝันไปนั่งดื่มกาแฟที่ร้านแบบเพิงเล็กๆ ตั้งใจทำให้คนเห็นว่าเธอยังอยู่ เธอค่อนข้างมั่นใจว่าข่าวนี้จะต้องถึงหูของพวกมันอย่างเร็วที่สุด คนขายดูเหมือนเป็นหน้าใหม่ ยังไม่ได้รู้จักเธอ แต่ก็ชวนคุยกับสถานการณ์ต่างๆ เมื่อคืนมีคนตายเยอะเลยนะคะ หรอ เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ พี่ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย แหมพี่ ลือกันว่าเป็นพวกแก๊งต่างชาติสู้กันเนี่ยแหละค่ะ แต่เชื่อเถอะ มันจะเงียบลงอย่างรวดเร็ว เพราะตำรวจเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ค่ะ ก็ว่ากันไป จริงๆนะคะพี่ พวกเขาน่ะไม่ยอมให้ดำเนินคดีตามกฎหมายหรอกนะคะพี่ มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ และเกี่ยวข้องกับความเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย สาวเจ้าของร้านพูดคุย ระหว่างนั้นก็ทักทายกับแขกรายใหม่ ที่แวะเวียนเข้ามา กิจการเล็กๆแบบนี้ สนนราคาไม่แพงมากนัก แต่ก็ทำให้หลายคนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ อย่างไม่ยากเย็นนัก เหมือนฝัน เสียงทักทายดังขึ้นจากหญิงสาวคนหนึ่ง เหมือนฝันหันไปมอง เจ้าของเสียงทักทายจอดมอเตอร์ไซค์เดินเข้ามาหา เหมือนฝันคุ้นๆหน้า แต่ยังจำชื่อไม่ได้ ฉันชื่อแอน แอน เธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไปเถอะ ไปกับฉัน รู้ไหมว่าอันตรายมาก เรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า เหมือนฝันถามตรงๆ ก็ไม่เชิงหรอกนะ แต่เคยอยู่คอนโดเดียวกัน ฉันรู้จักกับไมค์แฟนของเธอมาก่อน อ้าวเหรอ ฉันไม่รู้นะว่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง รู้แค่ว่าคุณตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไปกับฉันเถอะ เราคนบ้านเดียวกัน ฉันไม่อยากเห็นคนบ้านเดียวกัน ต้องมาเจอกับคนพวกนั้น ขอบคุณค่ะ ฉันไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกัน ยังจนตรอกอยู่เลย เหมือนฝันตัดสินใจซ้อนท้ายไปกับแอน และเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วว่า พร้อมสำหรับการรับมือ จากท่าทางที่แอนแสดงออกมา ก็ดูซื่อๆดี เหมือนฝันแอบคาดหวังว่า แอนจะเป็นอย่างที่เธอเข้าใจตลอดไป แอนพาไปที่ห้องพักของเธอ เธอพักเพียงลำพัง อยู่ไม่ห่างจากคอนโดที่เหมือนฝันเคยเช่าตอนอยู่กับไมค์อันโตนิโอ ฉันคงไม่รบกวนเธอมากเกินไปนะ อาจจะพักแค่ 2-3 วัน ฉันคงหาทางออกได้ ไม่เป็นไร ฉันพักคนเดียว ดีเหมือนกันแหละ จะได้มีเพื่อนคุย แอนตอบ แสดงความเป็นคนมีน้ำใจ ว่าแต่เธอจะทำไงต่อไปล่ะ ยังไม่รู้เลย ไม่มีอะไรอยู่ในหัว มีไอเดียดีๆบ้างไหมล่ะ ก็ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ปัญหาลึกๆของเธอนี่ ปัญหาก็คือมีคนต้องการตัวฉันก็แค่นั้นแหละ ตำรวจล่ะ ตำรวจไม่ยุ่งเรื่องนี้อยู่แล้ว เหมือนฝันยืนยัน ฉันเองก็ไม่ค่อยชอบให้ตำรวจเข้ามายุ่ง หลังนั่งพักพูดคุย แอนค้นหาเสื้อผ้ามาให้เหมือนฝัน เธอจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหม ฉันว่าชุดที่เธอใส่น่ะมันเน่าแล้วนะ จริงด้วย ขอบใจมากนะ ก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไร เธออาบน้ำตามสบายเลยนะ ฉันจะออกไปหาซื้อของ เผื่อทำอะไรกินมื้อกลางวัน จะได้ไม่ต้องออกข้างนอกบ่อยๆ ได้ ระวังตัวด้วยล่ะ จ้า แอนออกจากห้องไปอีกครั้ง เหมือนฝันรู้ทันทีว่า ถึงเวลาต้องเตรียมรับมือ ความซื่อๆที่เธอพยายามดูจากแววตาของแอน ไม่ได้มีเอาเสียเลยแม้แต่นิดเดียว วิกเตอร์รับสายจากแอนที่โทรเข้ามือถือ เสียงของแอนละล่ำละลักมาตามสาย ฉันไม่กล้าจะลงมือตามที่คุณบอก คุณมาเอาตัวได้เลย เธออยู่ในห้องพักของฉันเอง
แล้วทำไมไม่ลงมือ
ก็ฉันไม่กล้า เสียงของแอนบ่งบอกถึงว่าไม่สามารถควบคุมอารมณ์เอาไว้ได้
เอาเถอะก็ยังดี ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ฉันออกมาข้างนอก ปล่อยให้เธอพักอยู่ที่ห้อง
คุณต้องรอ เดี๋ยวผมไป
ก็ได้ ฉันจะรอเร็วๆด้วยล่ะ
อย่าห่วงเลย จะกลัวอะไรนักหนา แค่ผู้หญิงคนเดียว
วิกเตอร์บ่นออกมา แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเป็นคำที่ไม่น่าหลุดออกมาจากปากด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนเดียว แต่เหมือนฝันเป็นมากกว่านั้น ก็เพราะประมาทนั่นแหละ จึงต้องสูญเสียไปหลายๆคน แม้กระทั่งลูคัส ผู้เป็นเพื่อน วิกเตอร์สั่งคนเตรียมออกไป ระหว่างทางโทรบอกอาคมอีกครั้งว่ากำลังจะไปยังจุดหมายปลายทาง
อย่าประมาท
เสียงของอาคมเตือนมาตามสาย
เดี๋ยวผมตามไปขอเคลียร์อะไรอีกนิดหน่อย ได้เลย
วิกเตอร์รับคำหนักแน่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อถึงที่หมาย แอนรออยู่แล้ว สีหน้าท่าทางของแอนดูตื่นตระหนกจริงๆ กับเรื่องที่ตัดสินใจทำไปแล้ว และเมื่อตัดสินใจ การถอยหลังก็ไม่มีทางจะเป็นไปได้ ทุกอย่างจะต้องเดินหน้า จนกว่าคนพวกนี้จะได้ตัวเหมือนฝันไปแล้ว
คุณต้องไปกับผม
ก็ได้ค่ะ แอนไม่มีทางเลือก หญิงสาวก้าวนำวิกเตอร์ เขาพาลูกน้องมา4 คน ล้วนเป็นต่างชาติ แต่ละคนเหมือนผ่านเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆมา อย่างโชกโชน เหมือนฝัน ฉันแอนนะ เปิดประตูหน่อย จ้า ไม่ได้ล็อกหรอก เสียงตอบรับของหญิงสาวข้างใน ประตูถูกเปิดออก แอนกำลังก้าวเข้าไป แต่แล้ววิกเตอร์คว้าคอเสื้อเธอกดปืนเข้าที่กะโหลกศีรษะ นี่เป็นแผนสำรองที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า แอน เหมือนฝันอาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่เรียบร้อย
ยอมดีๆอย่าคิดสู้ไม่งั้นหนังนี่ตาย
ปล่อยเธอซะวิกเตอร์ เธอไม่เกี่ยวด้วย
คุณต้องยอมให้คนของผมใส่กุญแจมือควบคุมตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วจะปล่อย
ก็ได้ ฉันยอม เหมือนฝันยอมจำนน เห็นชัดว่าจนถึงวินาทีนี้ หญิงสาวก็ยังมองเห็นเพียงแค่ในแง่ดีของแอน เธอไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อน เหมือนฝันถูกใส่กุญแจมือไพล่หลัง พาตัวออกไปจากห้อง เหมือนฝัน ฉันขอโทษ มันไม่เกี่ยวกับเธอหรอกนะแอน ขอบใจมาก เหมือนฝันถูกควบคุมตัวออกไปแล้ว วิกเตอร์ล้วงหยิบเงินจำนวนหนึ่งโยนให้กับแอน พร้อมกำชับ
อย่าเสือกทำเรื่องไม่เป็นเรื่องทางที่ดีหายไปจากเมืองนี้ซะ
วิกเตอร์ติดต่อกับอาคมอีกครั้ง น้ำเสียงสดใสกว่าเดิม
เรียบร้อยง่ายดายมากหมายความว่าไงวิกเตอร์ได้ตัวเธอแล้วกำลังจะพาไปเค้นเอาความจริงเดี๋ยวเจอกันนะ
อาคมที่มีสีหน้าเคร่งเครียดมาตั้งแต่เมื่อคืน ผ่อนคลายลงบ้าง เมื่อได้ข่าวล่าสุดจากวิกเตอร์ แต่เขาก็ต้องมุ่งหน้าไปยังที่พักของวิกเตอร์เหมือนเดิม เพียงแต่ไม่ได้รีบร้อนอย่างตอนแรกเท่านั้น มีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นต่อเนื่อง สูญเสียเงินส่วนตัวไปเป็นจำนวนมาก แทบจะหมดหวังไปแล้ว โดยเฉพาะเหตุเมื่อคืน ไม่คิดว่าจะได้ตัวเหมือนฝัน เธอไปได้วิชาดีมาจากไหน เขาขับรถพุ่งชนเข้าอย่างจัง แต่ยังลุกมาฆ่าคนของเขาทิ้งทั้งหมด นี่มันบ้าชัดๆ แต่วิกเตอร์ก็ทำให้รู้ว่า เธอยังเป็นเพียงแค่ผู้หญิงธรรมดาเท่านั้น อาคมถอนใจ นึกถึงส่วนแบ่ง ถ้าหากสามารถเค้นเอาความจริงจากปากของผู้หญิงคนนั้นสำเร็จ อันที่จริงอาคมรู้ว่าสภาพร่างกายของเขานับตั้งแต่กลับออกมาจากป่าอ่อนล้าที่สุด เพราะยังไม่ได้หยุดพักจริงๆ ยังดีงานวินยังไม่มีปัญหาอื่นแทรกเข้ามา ไม่อย่างนั้นอาจสติแตก
นี่มันจะง่ายเกินไปไหมพี่
สมุนที่เป็นคนขับรถให้กับอาคมแสดงความคิดเห็น
ทำไมเหรอวะ ได้ตัวเร็วผิดปกติ มันก็คนเหมือนเรานี่ละโว้ย ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
อาคมตอบ ที่พักแห่งใหม่ของวิกเตอร์ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มีพื้นที่ส่วนตัว มีกำแพงล้อมรอบ เวลานี้มีรถจอดอยู่หลายคัน ตอนนี้คงจะอยู่ข้างในกันหมด ประตูรั้วไม่ได้ปิดล็อกเอาไว้ สามารถเปิดเข้าไปข้างในได้ อาคมระบายลมออกมาจากปาก รู้สึกโล่งอกขึ้นมา เพราะมันหมายถึงว่างานที่อุตส่าห์ทุ่มเทมากำลังจะประสบความสำเร็จ อยากรู้เหมือนกันว่าจำนวนทรัพย์สินที่ไมค์อันโตนิโอทิ้งเอาไว้มีจำนวนมหาศาลแค่ไหน แก๊งเบอร์ลินถึงได้ต้องการตัวเธอนัก แค่ส่วนแบ่งจากจำนวนทั้งหมดอาจจะพลิกชีวิต
วิกเตอร์ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะโว้ย เดี๋ยวเธอจะตายห่าไปซะก่อน
อาคมร้องเตือนเสียงดังระหว่างกำลังก้าวเข้าไปภายในห้องของวิกเตอร์ แต่แล้วเพียงแค่ประตูเปิดออก สิ่งแรกที่อาคมรับรู้ได้ก็คือ กลิ่นคาวเลือด อาคมกับสมุนบายมือกระตุกปืนพกออกมา สีหน้าเปลี่ยนเป็นทะมึนทึงเคร่งเครียดขึ้นมาอีกครั้ง สภาพภายในบริเวณบ้านของวิกเตอร์เละไปหมด เต็มไปด้วยเลือดสาดกระจาย คนของวิกเตอร์ทั้งหมดนอนหายใจรวยริน สภาพของแต่ละคนไม่ถูกคมกระสุนก็ถูกวัตถุมีคม มีคนหนึ่งยังไม่ตาย แต่ก็หายใจรวยรินเต็มที
วิกเตอร์ล่ะ มันเอาตัวไป ใคร ฝีมือใคร
น้ำเสียงของอาคมแหบพร่า สีหน้าเครียดจัดอย่างเห็นได้ชัด
เหมือนฝัน บ้าที่สุด
เป็นอีกครั้งที่อาคมผิดหวัง และนอกเหนือจากความผิดหวัง ก็เริ่มหวาดหวั่นขึ้นมา นี่ฝีมือของผู้หญิงเพียงคนเดียวจริงๆหรือ แต่เขาก็ได้เห็นแล้วว่าเธอน่ากลัวแค่ไหน อาคมยังจำความรู้สึกตอนที่ขับรถพุ่งชนร่างของเธอจนกระเด็น แล้วลงเอยที่ความตายของลูกน้องที่พาไปด้วยเมื่อคืนนี้ทั้งหมด มันเกินกว่าที่คาดคิด ยิ่งกว่าเหลือเชื่อ อาคมไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมผู้หญิงเพียงแค่คนเดียวอย่างเธอถึงได้มีฝีมือร้ายกาจถึงเพียงนี้ มันจะเกินไปแล้ว เสียงมือถือดังขึ้นมาจากมือถือของศพคนหนึ่ง อาคมหยิบมารับสาย อาคม มึงเห็นหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงของเหมือนฝันนั่นเอง น้ำเสียงอาจจะฟังดูเป็นปกติ ต่อไปจะเป็นคิวของมึง
แล้ววิกเตอร์ล่ะ
มันยังไม่ตาย มึงอยากจะดูหน้ามันหรือเปล่าล่ะ
ดู
นั้นรอแป๊บนะ มีข้อความภาพเข้ามา เป็นภาพของวิกเตอร์ถูกพันธนาการแน่นหนา สภาพใบหน้าเละอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว กูจะล่ามึงอีกคน เอาไว้ต่อรองกับไอ้พวกแก๊งเบอร์ลิน คนอย่างกูเนี่ยนะ ลงมือแล้วต้องให้ถึงรากถึงโคน โดยเฉพาะมึงไอ้อาคม มึงน่ะชั่วเกินกว่ากูจะให้อภัยได้
ถ้าอย่างนั้นมึงก็มาเลย กูรออยู่
อ๋อ ไม่นานหรอก เตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันนะ มีเท่าไหร่ขนมาให้หมด กูจะได้จัดการซะทีเดียว แค่นี้นะ อาคมบทกามกรอด ดวงตาวาวโรด ระหว่างความหวาดหวั่นที่เกิดขึ้นกับความแค้น เวลานี้แทบจะแยกออกจากกันไม่ได้เลย
เกิดอะไรขึ้นอีกวะ
ดาบอ้วนล้วงหยิบมือถือออกมากดรับสาย เพราะเป็นเบอร์ของวิกเตอร์ที่โทรเข้ามา เรียกว่าเป็นสายตรงนั้นเอง
ว่าไงวิกเตอร์ ดาบมาหาผมได้ไหม ได้ที่ไหน
ปลายสายบอกพิกัด ดาบอ้วนก็รับคำทันที ก่อนจะย้อนถามเหมือนจะรับรู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ นี่คงเป็นสัญชาตญาณตำรวจทั่วๆไปนั่นเอง
มีปัญหาหรือเปล่าวิกเตอร์ เดี๋ยวค่อยคุยกันครับดาบ ได้ เดี๋ยวผมไป
ดาบอ้วนพร้อมให้บริการทรชน แต่ตรงกันข้ามไม่ค่อยพร้อมที่จะให้บริการชาวบ้านธรรมดา ดาบอ้วนใช้มอเตอร์ไซค์สายตรวจ เพราะเขายังอยู่ในเครื่องแบบ ระหว่างทางหนังตาขวากระตุกยึกยึกหลายๆครั้ง เหมือนเป็นลางร้ายชัดๆ แต่ก็ยังพยายามตั้งสติ นี่มันกลางวันแสกๆ ไม่ควรจะมีอะไรเกิดขึ้น ลำพังแค่เคลียร์เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็เกินพอแล้ว เขามีเรื่องจะต้องรายงานตามลำดับชั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัว เพราะว่าเจ้านายเองก็เทาแบบเดียวกัน ถึงพิกัดตามที่วิกเตอร์บอกมา แต่ดาบอ้วนก็เริ่มผิดสังเกต มองไม่เห็นมีใครสักคน เป็นสถานที่ก่อสร้างที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นปีได้แล้ว ดาบอ้วนจอดรถร้องเรียก
วิกเตอร์
ระหว่างที่ดาบอ้วนก้าวออกห่างจากรถ เหมือนฝันก็ก้าวไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของดาบอ้วน และนั่งรอจนกระทั่งดาบอ้วนเดินย้อนกลับมา
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ดาบอ้วนปรีเข้าหาหญิงสาว แต่มายังไม่ทันจะถึงตัวด้วยซ้ำ ร่างของดาบอ้วนเสียหลักล้มลง หากยังมีความพยายามจะกระตุกอาวุธประจำตัวออกมา อย่าเสี่ยงดีกว่าไหม ปืนในมือของหญิงสาวจ้องเขม็งก่อนแล้ว
เธอคิดจะทำอะไร
ไม่ทำอะไรมากหรอกนะแค่อยากสั่งสอนตำรวจเร็วๆ
เธอกำลังทำความผิดอย่างมหันต์เลยนะเหมือนฝันเธอจะอยู่ไม่ได้โดยเฉพาะในเมืองนี้
ได้สิฉันคิดดีแล้วแววตาของเหมือนฝันทำให้ดาบอ้วนเผลอกลืนน้ำลายเหนียวคอดาบอยากจะลองดูก็ได้นะ ลูกกระเดือกของดาบอ้วนขยับขึ้นลงยอมรับว่าเริ่มกลัวผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนแปลงไปจริงๆไม่มีอะไรเหมือนเดิมสามารถลงมือฆ่าได้ทันทีดาบอ้วนยังไม่ได้เห็นจริงๆแต่หลายเหตุการณ์ที่ต้องเข้าไปเก็บกวาดทำให้รับรู้ได้ไม่ยาก
ต้องการอะไร
ฉันจะไปธนาคารต้องรบกวนดาบพาไปหน่อย
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาระหว่างทางที่ฉันเข้าไปในธนาคารก็ทางใครทางมัน
ถ้ามีล่ะ
ตายน้ำเสียงของหญิงสาวปกติก็จริงแต่ดาบอ้วนย่อมรู้ดีว่าล้อเล่นไม่ได้ในที่สุดก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของเหมือนฝันพาเธอเข้าไปทำธุระข้างในใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีเธอก็กลับออกมามีเป้ใบหนึ่งสะพายติดหลังดาบต้องไปส่งฉันนะ
ที่ไหน
ขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอกเองแหละ
เธอกำลังจะหนีใช่ไหม
ก็ไม่เชิงหรอกนะแต่คำว่าหนีน่ะไม่มีอยู่ในหัวของฉันหรอกนะดาบพ้นจากเขตพลุกพล่านหญิงสาวสั่งให้จอดดาบอ้วนกำลังจะถามแต่ ร่างของดาบอ้วนสลบเมือบถูกลากหล่นไปข้างทางรถมอเตอร์ไซค์ก็ถูกเข็นหล่นไปอีกด้านหนึ่ง บ่ายใกล้ค่ำวิกเตอร์ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ถูกบังคับให้ขึ้นรถนั่งไปเป็นเป้าอยู่ด้านข้างของคนขับและอยู่ในสภาพนี้มาสักพักใหญ่แล้วรอจนกระทั่งเหมือนฝันย้อนกลับมารถคันนี้เป็นรถคันที่วิกเตอร์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้เวลาแล้วล่ะคุณวิกเตอร์ หญิงสาวขึ้นมานั่งบนรถแล้วขับออกไป คุณคงอยากพูดอะไรหน่อยใช่ไหมล่ะอารมณ์อยากจะพูดแต่ไม่ได้พูดเนี่ยมันทรมานใช่ไหมล่ะหญิงสาวเอื้อมมือกระชากผ้าเทปออก
อีเลว
แหมปากยังดีเหมือนเดิมเลยนะรู้ไหมฉันจะพาคุณไปไหน
จะฆ่าก็ฆ่าสิวะกูไม่กลัว
ได้ตายแน่ๆล่ะแต่ฉันยังไม่อยากจะลงมือด้วยตัวเองฉันไม่อยากให้มือเปื้อนเลือดเร็วๆของคุณไง ตอนที่รถแล่นไปสักพักวิกเตอร์ก็เริ่มเข้าใจ
จะไปบ้านอาคม
ใช่ ถูกต้องแล้ว
แน่จริงยิงกูซะเดี๋ยวนี้เลยสิวะ
เขาบอกแล้วไงว่าไม่อยากให้มือเปื้อนเลือดอ๋อมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกให้คุณรู้เอาไว้นะ
เรื่องอะไรล่ะวะ
น้ำเสียงของวิกเตอร์เคร่งเครียดสุดๆ ความหวาดหวั่นพรั่นพรึงกำลังมีอิทธิพลครอบงำเขา ฉันน่ะไปเปิดตู้เซฟมาเรียบร้อยแล้วนะ ถึงว่าพวกคุณอยากได้นักได้หนา แต่เสียดายว่ามันไม่ใช่ของพวกคุณตั้งแต่แรก มันคือของฉัน วิกเตอร์พยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่สำเร็จ ร่างของเขาถูกมัดติดกับเบาะที่นั่งข้างคนขับอย่างแน่นหนา ในตู้เซฟนะ มีทั้งเงินสด รหัสกระเป๋าคริปโต พินัยกรรมของไม้ และก็อื่นๆ ฉันยังดูไม่หมดเลย ลำพังแค่เงินฝาก ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมากมาย จนฉันอดคิดไม่ได้ว่าจะใช้ยังไงหมดในชาตินี้น่ะ วิกเตอร์ดิ้นรนสีหน้าเคร่งเครียดสบถลั่นด้วยภาษาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ บ้านของอาคมเป็นบ้านไม้ก่ออิฐ มีพื้นที่กว้างขวาง ด้านหลังเป็นอาคารโรงเรือนชำแหละรถ มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างหลากหลาย แม้ปากของอาคมจะบอกว่าไม่กลัว แต่เอาเข้าจริงๆ นับตั้งแต่กลับมาถึง เขาสั่งเตรียมการคนเอาไว้ เพื่อรับมือ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าไม่กลัวก็คงจะไม่ได้ กระทั่งมีสายของดาบอ้วนเข้ามา อาคมรีบกดรับ แทนที่จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายลงได้บ้าง กลับตรงกันข้าม
ระวังตัวด้วยนางนั่นมันตีหัวผมสลบเมือบ อะไรนะครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกอีนางเหมือนฝันยังไงเล่ามันให้ผมพาไปธนาคารมาแล้วตอนนี้ทรัพย์สินที่มันมีอยู่อาจจะถูกนำออกมาแล้วจากตู้เซฟของธนาคารตอนนี้ผมกำลังรอคอยมันมันบอกจะมาเก็บผม จะให้ช่วยอะไรไหม คงไม่ต้องหรอกครับดาบดาบช่วยตัวเองก่อนเถอะ
ม่านมืดเริ่มปกคลุม มันมืดไปทั้งหมดเหมือนเช่นกับทุกวันนั่นแหละ เพียงแต่ในความรู้สึกของอาคม มันไม่เหมือนเดิม ความหวังที่เคยมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม มันกำลังมลายหายไปจนหมดสิ้น แผน1แผน2แผน3รวมทั้งแผนสำรองอื่นๆ ไม่ได้เป็นไปตามนั้น การลงทุนลงแรงโดยเฉพาะทุน แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว กำลังคนที่เอามาทำงานด้วย ก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดทั้งนั้น หวังเพียงแค่ว่าเมื่อสำเร็จจะได้ทุนและกำไรคืนกลับมา ชนิดพลิกชีวิต แต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือนจะไม่เป็นอย่างที่ได้คิดเอาไว้
พี่มีรถแล่นตรงเข้ามา
มีคนโทรเข้ามารายงานก่อน อาคมหยิบปืน สั่งคนอื่นๆ ให้เตรียมพร้อม เพราะบ้านของเขาไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนบ้านของวิกเตอร์
รถเปิดไฟสูงครับแล่นมาด้วยความเร็วไม่ชะลอเลย เข้ามาได้ระยะถล่มมันเลย
อาคมสั่งการไม่ทันจะขาดคำเสียงปะทุของกระสุนนานาชนิดก็ดังขึ้นถี่ยิบ แล้วรถคันนั้นก็จอดสนิทในสภาพไฟกำลังลุกท่วมที่กระโปรงรถด้านหน้าอาคมรีบเข้าไปดูพอเห็นสภาพผู้อยู่ในรถก็ถึงกับกลืนน้ำลายเหนียวคอเพราะร่างที่ถูกกระสุนจนพรุนก็คือวิกเตอร์ส่วนคนขับหายไปไหนก็ไม่รู้
มันยังอยู่หาให้เจอแล้วฆ่ามันทันที
อาคมสั่งการสถานการณ์เวลานี้ไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นเพราะเหมือนฝันประกาศเอาไว้แล้วจนกระทั่งเริ่มมีเสียงปืนดังแสดงว่ามีการค้นหาจนเจอตัวแต่พักเดียวเท่านั้นสิ่งที่อาคมสามารถรับรู้ได้ก็คือความเงียบราวกับส่งสัญญาณว่าคนทั้งหมดของเขาไม่มีใครรอดอีกแล้วอาคมบทกรามกรอดดวงตาวาวโรจน์จริงอย่างที่สังหรณ์ใจภาพที่อาคมมองเห็นคนของเขานอนตายเป็นเบือแต่ละคนยังถือปืนอยู่ในมือบรรยากาศของบ้านเงียบเสียจนกระทั่งได้ยินเสียงหรีดริ่งเรไรรอบๆบ้านเงียบสงัดถึงขนาดได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตนเองความหวั่นไหวพรั่นพรึงกำลังครอบงำความรู้สึกของอาคมเขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าชีวิตเดินมาถึงจุดนี้ได้
ออกมาสิโว้ยกูรอมึงอยู่
อาคมตะโกนลั่นเขาถือปืนในมือถึง2กระบอกกระสุนเต็มอัตราศึกไม่เพียงเท่านั้นยังสวมเสื้อเกราะอ่อนป้องกันกระสุนแบบนี้จะเรียกว่าไม่กลัวได้อย่างไรไม่ต้องท้าหรอกนะไอ้อาคมกูมาแล้วอาคมหันควับมองเห็นร่างของเหมือนฝันเดินตรงเข้ามาอาคมยกปืน2กระบอกในมือไม่พูดพร่ำทำเพลง อาคมลั่นไกจนกระทั่งนัดสุดท้ายร่างของเหมือนฝันยังก้าวเข้ามาหาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดชะงักแม้แต่นิดเดียวใช่แล้วเพราะเธอคือลูกศิษย์ของอาจารย์ช้าง
กูจะทุบมึงให้เละเหมือนอาจารย์ของมึงอีเลว
อาคมกระตุกมีดพกออกมาแล้วพุ่งเข้าหาเหมือนฝันหญิงสาวมองเห็นร่างของอาคมคาดเดาถึงวิธีเล่นงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นตามมาแค่เบี่ยงเพียงนิดเดียวปลายมีดพกคมกริบก็เฉือนคอหอยไปชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดอาคมหายใจฟืดฟาดอารมณ์เหมือนคนสติแตกพยายามจะรุกเข้าโจมตีหญิงสาวแต่ก็ถูกสวนจนกระดอนถอยหลังทุกครั้งไป ฝีมือมึงนี่แค่นี้เองหรือวะไอ้อาคม กระจอกเนาะ เหมือนฝันเย้ย อาคมยิ่งโกรธแค้น พยายามจะจัดการเธอให้ได้ แต่เข้าไปก็เพื่อรับแข้ง และเจอนวดเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งดอกสุดท้าย ถูกเตะจนมีดหล่นจากมือ เจอเข้าไปอีก อาคมยืนโงนเงน คราวนี้ทั้งหมัดทั้งตีนกระหน่ำเข้าหา อาคมหมุนคว้างกลางอากาศ ก่อนจะทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปวัดพื้นเสียงดังโครม อาคมพยายามจะยกตัวขึ้น แต่คราวนี้อาคมสลบเหมือด สิ้นสติสัมปรดีตรงนั้น ไม่รู้ว่าอาคมสลบไปนานแค่ไหน แต่ตอนที่เขาลืมตา รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งนั้น พบว่าไม่สามารถขยับตัวได้ เขาถูกจับมัดเอาไว้อย่างแน่นหนา ร่างยังติดพื้น อาคมพยายามตะแคงซ้าย ตะแคงขวา ก็ทำได้เพียงเล็กน้อย มองขึ้นไปข้างบน จึงรู้ว่าเขานอนอยู่ใต้อุปกรณ์สำหรับยกเครื่องยนต์ แน่นอนที่สุด เขานอนอยู่ใต้เครื่องยนต์ที่ลอยอยู่เหนือร่างของเขา เห็นเพียงแค่นั้น อาคมก็เหงื่อแตกพลั่ก พอจะเข้าใจได้ไม่ยากว่า ถ้าเครื่องยนต์ถูกปล่อยลงมาทับบนร่างของเขาจะเป็นอย่างไร คงดูไม่จืดแน่นอน อาคมจึงพยายามตั้งสติ ค่อยๆกระถดตัวเพื่อให้หลุดออกจากโซนอันตราย แต่หารู้ไม่ว่าปลายเท้าของเขาผูกโยงเอาไว้ เพียงแค่ขยับเท่านั้นจะเป็นการปลดปล่อยให้เครื่องยนต์หล่นลงมา นี่มันวิธีการของพรานป่าชัดๆ เพราะฉะนั้นอาคมจึงสามารถขยับตัวได้เพียงนิดเดียว ม่านตาของเขาก็เบิกกว้างสุดขีด มีเวลาตกใจเพียงแค่เสี้ยววินาที ทุกอย่างเงียบสนิท ร่างของอาคมกระตุกเพียงนิดเดียว เลือดก็เริ่มไหลนองพื้น กลิ่นคาวคละคลุ้ง เสียงหรีดริ่งเรไร ยังร้องรอบๆพื้นที่บริเวณบ้าน พวกมันไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่ามีเหตุการณ์สยดสยองเกิดขึ้นภายในบ้านหลังนี้ เหมือนฝันก้าวยาวๆ ไปตามถนนจนกระทั่งมีรถผ่านมา แล้วรับเธอเข้าไปในเมืองแห่งราตรี เธอยังไปนั่งดื่มเบียร์เย็นๆ ใช้เวลาคืนนี้เพื่อเคลียร์เรื่องราวของตัวเอง เธอเรียกแอนมารับเงิน เป็นคนไปพบเพื่อนๆ ที่เคยให้ความช่วยเหลือเธอ มอบเงินให้กับทุกคน ยังฝากเงินไว้ให้กับเพื่อน เพื่อนำไปมอบให้กับแม่ชี เพื่อช่วยทำบุญบำรุงพระศาสนาต่อไป เธอบอกเพื่อนๆว่าพ้นไปจากคืนนี้ เธอจะหายตัวไปจากที่นี่ และอาจจะไม่อยู่เมืองไทยอีกแล้ว